ย่างพริกนี่ข้าวต้มเลย
ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับ บรรยากาศย่ามฝน
โอ้ย
ตกปล่อยๆพี่น้องนะพบพ่อครับผมกับเฒ่าเพื่อใหญ่
โอ้ย
เส้นเดิมครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
คร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดี FC เฒ่าเพื่อใหญ่ทุกท่านนะครับ
กินย่างเป็ดเด้อกินย่างเป็ดเด้อ
สวัสดี <laughs> สวัสดี FC ศักรินทร์ทุกท่านนะครับมื้อนี้ก็บรรยากาศมันก็เป็นแบบฝนตกปล่อยๆนะพ่อเนาะตกแต่คืนยางก็บ่ได้กรีดนะ
อืม
ตื่นเช้ามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วก็จะนี่นะครับ พอแล้วว่ามาแหม่มีย่างเป็ดไปซั่นเอาเป็ดมาจากบ้าน <laughs> ย่างเป็ดแก้หนาวเพิ่นว่ามันแม่นบ่ <laughs> แต่จะมีอยู่ดอกแนวแก้ก็ได้ฮะ
มาเด้อมาเด้อ
มาครับพี่น้อง มาเกิดน้ำกันนะมาเมืองปิ้งเป็ดซอยกันนี่ครับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศครับ ใน ไร่ยางสวนยางฝนกระตกนะ
ยางก็ต้องตัวอย่างตัวอย่าง
พึมพำพึมพำ
ยันเปียก
นี่แหละ คุณนะไฟลุกบึมบั่มบึมบั่มเลย
ข้าวต้มโจ๊กก็มี
เอาบ่พี่น้อง <laughs> หมอเป็นไงได้เนี่ย อาหารเด็กๆ
ข้าวต้มเกลือข้าวต้มเกลือ
แต่สิว่าแนวใดฝนกระตกบ่ถูกต้องตามฤดู พายุไม่ได้ใช้อีกเพราะว่านั่นบ่พ่อ
ฝนลงฝ่าสาวหน้าอย่าลืมพีเด้อล่ะ
เราเป็นหมอลำเก่าเลย
โอ้ย โอ้ย
คันว่าข้าว่าติดนี่เรา อัน <laughs> เป็นหมอลำเลยนะ
เอาแต่แสบอยู่เนาะกลับมาอีกเดือนนี้คือว่าเอาโตก่อน
นี่แหละของพ่ออ้าวแนวแก้วพ่อ
โอ้ยมาเด้อมาเด้อ กินจะถาดก่อน
กินยาธาตุ ยาธาตุตาน้ำขาว
รสหวานทานง่าย รสหวานรสหวาน
ไม่จะได้ขึ้นแนวนั้น
รสหวานทานง่าย
สวดเอานี่ขวหนูนี่สวดกับแก้มลงไปนี่ คือ
โอ้ย
นี่ขวหนูอ่ะพี่น้อง
หัวหนูอีก
หนูแต่ไปสูบน้ำ
ดูหนังวัดห้องนึงมัน
<laughs> เกิดที่เก่าครับกับบรรยากาศแนวนี้ละฝนตกพึมพรำ จักมันมาแนวใดดอกพี่น้อง ชมกันเรื่อยๆได้อีหยังเนาะมาอีกว่าเนี่ยเอ้า ยังละพอเอิ้นยังนะ
โอ้ยนางงัวแบบเนี่ยละแบบ โอ้ยหางมันโอ้ยโอ้แม่
หางหมอ
เขาหล่นหางงัวมา
กินมันตุๆเนาะพอเนาะแต่ว่าย่างนะเสียบเลยเนาะ
ต้ม ของกินผู้ใหญ่มีกินแน่ละทำนี่ละ
ธรรมดานี่ละ
ของกินผู้ใหญ่มีกินแน่ละนึงละ
หางมัก ตากแดดนะเป็ดไก่ย่างเรื่อยๆครับ
นี่เด้ใช้กระสอบเลยเอา
เต็มคาราเบลเลยพี่น้องมันนี่
หางมันกระสอบเลย
หนังงัว
เป็นหยังเป็นหยัง
เดี๋ยวพี่น้อง ย่าง
ต้มบ่
ตัวนี้ย่างนะทุบไปอยู่เนี่ย
ทุบโอ้ยบ่ทุบไปกินเลย แต่มันสิต้องแขวสิดีบ่วะ อืม
เอาแล้วพี่น้องเป็ดก็ได้ย่างนะ
อืมโอ้
หนังก็สิย่างทั่วนะบัว ข้าอยู่เตาก็มี
ต้มเครื่องในก็มี
สันละคันยศ
โอ้ยมันจะหมดแล้วเนาะ
เอ้า
ในบรรยากาศ
ได้บรรยากาศครับ
กับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อีกแล้ว
เขาจัดให้อยู่เด้อเด้อพ่อใหญ่นี่ย่างเนี่ยจะบอกได้ว่า
พอดี บ่อย่างอันเนื้อสวรรค์บ่แม่นหมูหมู
อัน บ่ หมูบ่
<laughs> พอเฮียนของกินมาบ่ได้
หลายคนถามว่าพ่อใหญ่เราอันเป็นแนวใดเรา คือได้เอิ้นเราควายใหญ่ควายใหญ่ควายคือควายที่เลี้ยงนะพี่น้อง ในหมู่บ้านนี้เรามีควายใหญ่ ผู้เดียวนะเขาได้เอิ้นเราเลยพ่อใหญ่ควายใหญ่
เพราะว่าพอเราไม่ค่อยผู้เดียวคนอื่นบ่ค่อยมี
คนอื่นบ่ค่อยมี
<laughs> ผู้อื่นก็เลี้ยงงัวหมด
มีอยู่แต่ว่าอันควายน้อยเนาะ
อืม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 
แต่ว่าเพิ่นนี่มีแต่ควายตัวบักใหญ่เนาะ
อืม เมียเราก็บ่ค่อยมี
นี่ก็
แต่ว่าเราได้เลี้ยงควาย
<laughs> นี่ได้พี่น้องเป็ดกับเป็ดควายใหญ่ควายใหญ่ หนังงัวนี่ก็หนังงัวควายใหญ่ควายใหญ่ควายใหญ่เดี๋ยวนี้เอ้า บรรยากาศมันไหนพี่น้องเอ้ย
สุดแซ่บสุดแซ่บ
คิดฮอดคิดถึง FC ทุกท่านเอ้า
อืม อย่างหน้าเว้ยตัวนี้อย่างเอาอย่างนั่น
นะพี่น้องเว้าโดนนะ ไอ้ที่ เนื้อเก่งเนาะว่างั้นว่าเนื้อหมูมันมาเก่งเออ
บ่แม่นเนื้อหมูเลยโอ้ยไอ้ไปเลยโอ้
นะพี่น้อง อ่ะบรรยากาศมันได้พี่น้องกะเลยคิดฮอดพี่น้องคิดฮอดคิดถึงนะครับก็ได้เอาคลิปเล็กๆน้อยๆกับเฒ่าผู้ใหญ่มาฝากครับ พอกันคลิปหน้าพี่น้อง เจอกันไหมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับเลย